ฉีดวิตามินหรือทานวิตามินอันไหนดีกว่ากัน ต้องยอมรับครับว่าผิวคุณภาพดีครับผมเป็นสิ่งที่หลาย ๆ คนอยากมีครับ แต่ปัจจุบันนี้ครับสิ่งที่เราเลี่ยงไม่ได้เลยคือแสงแดดที่เราต้องเจอในทุก ๆ วันครับ แสง UV มลภาวะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นควันนะครับหรือแม้แต่ฝุ่น PM 2.5 ที่แม้แต่เรามองด้วยตาเปล่าก็ยังมองไม่เห็นครับผมหรือแม้กระทั่งที่ทำงานครับ แม้เราจะเลี่ยงที่จะอยู่ในตึกแล้วก็ตาม แต่เรายังเจอแสงที่เรียกว่าแสง blue light ที่มาจากคอมพิวเตอร์ หรือแสงที่มันมีความสว่างจ้าๆจากหลอดไฟครับผม ก็กระตุ้นทำให้เกิด pigment หรือเกิดเม็ดสีขึ้นมาได้ทำให้ผิวของเราเนี่ยดูหมองคล้ำและไม่กระจ่างใสครับผม และเทรนด์ตอนนี้ครับผมการให้วิตามินเพื่อสุขภาพเนี่ยมาแรงมากๆ และการให้วิตามินเนี่ยมีหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นทั้งรูปแบบทาน รูปแบบการทา หรือแม้แต่การฉีดวิตามินเพื่อบำรุงผิวทำให้ผิวกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับผม ดังนั้นเนี่ยวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวิธีการให้วิตามินแบบไหนจะตอบโจทย์กับเรามากที่สุดครับผม การทานวิตามินครับผมเป็นการทานผ่านช่องปากของเราครับผม ซึ่งกว่าช่องปากของเราเนี่ยจะผ่านส่วนอวัยวะต่างๆของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นหลอดอาหาร ลงมาจนถึงกระเพาะและลงมาจนถึงลำไส้นะครับผมซึ่งจุดนี้ครับผมจะมีจุดที่ไม่ผ่านการดูดซึมอยู่ และบางครั้งครับผมเวลาเราทานเข้าไปเนี่ยยังมีการดูดซึมได้ไม่เต็มที่และไม่หมดอีกด้วย สิ่งที่เราดูดซึมได้ไม่หมดครับจะถูกขับออกไปทางปัสสาวะและอุจจาระของเรา ซึ่งวิตามินตรงนั้นนะครับผมที่เราได้รับเราทานไป100เราอาจจะเหลือแค่ 50 30 หรือ 20 ก็เป็นได้ครับผม ส่วนการทาวิตามินครับผมปัจจุบันนี้นะครับในรูปแบบของครีมที่ทานะครับผมจะมีวิตามินที่ผสมอยู่ในรูปแบบตัวครีมอยู่แล้วนะครับผมซึ่งการทาด้วยตัวครีมเนี่ยแน่นอนมันจะต้องใช้ระยะเวลาในการซึมผ่านผิวหนัง แน่นอนครับครีมที่เราทาเข้าไปนะครับผมส่วนหนึ่งมันระเหยออกไปในอากาศครับส่วนหนึ่งครับมันซึมผ่านผิวหนัง และกว่าผิวหนังของเราจะซึมผ่านเข้าไปในชั้นผิวตรงนั้น และกว่าที่มันจะกระจายไปสู่ส่วนต่างๆของร่างกาย ซึ่งมันทำได้ยากมาก ฉะนั้นการทาเนี่ยนะครับผมข้อดีของมันคือมันจะซึมไปที่ผิวบริเวณตรงนั้นครับผมแต่มันไม่สามารถกระจายไปส่วนอื่นของร่างกายได้นะครับในสำหรับวิตามินที่เป็นแบบทานะครับส่วนวิตามินที่เป็นแบบฉีดตัวนี้ครับสำคัญเวลาเราฉีดเข้าไปในหลอดเลือดเลย เราไม่ต้องรอครับให้อวัยวะอื่นดูดซึม หรือดูดซึมตัววิตามินเนี่ยเข้าสู่หลอดเลือดนะครับผมดังนั้นเนี่ยการฉีดเข้าไปสู่หลอดเลือดโดยตรงเนี่ยจะทำให้วิตามินที่เราได้เนี่ยค่อนข้างที่จะเต็มเม็ดเต็มหน่วยเราฉีด100นะครับวิตามินก็เข้าสู่หลอดเลือด 100% เลยนะครับดังนั้นถ้าใครต้องการ boost ผิว หรือว่าใครต้องการที่จะเร่งในส่วนของการเสริมวิตามินเข้าไปสู่ร่างกายการให้แบบฉีดก็จะค่อนข้างที่จะเป็นการให้ในโดสที่เร่งด่วนนิดนึงนะครับผมดังนั้นนะครับก็อยู่ที่คุณผู้ชมแล้วล่ะครับว่าอยากจะได้รับวิตามินผ่านทางช่องทางไหน ทั้งคู่มีจุดดีแล้วก็จุดด้อยที่แตกต่างกันครับผมและถ้าสนใจที่จะให้วิตามินหรือต้องการฉีดวิตามินหรืออยากได้ความรู้เพิ่มเติมครับสามารถติดต่อมาที่ The Vogue Clinic ได้เลย เรามีกลุ่มวิตามินหลายกลุ่มครับที่จะช่วยในเรื่องของการตอบโจทย์ผิวของคุณได้อย่างแน่นอนครับผม